สามสองคูณสาม สมองกูพังแล้ว กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับพี่นัทปิ่นโตอีกครั้ง วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาทำการทดสอบ ไอ คิว ครับ ชื่อเกมนี้มีชื่อว่า Just a Game to Test Your ไอ คิว นั่นเอง มันก็เป็นแค่เกมสำหรับทดสอบ ไอ คิว ของคุณเนี่ย ตอนเด็กๆเคยอยากทดสอบ ไอ คิว ใช่ไหมอยากรู้ว่า เฮ้ย เราเป็นอัจฉริยะหรือเปล่า เรา ไอ คิว มากกว่าเพื่อนเราไหมนะ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบไหมอะไรเงี้ย พี่ก็เคยนะครับ ตอนนั้นพี่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ แต่วันนี้เราจะมาทำการทดสอบกันอีกครั้ง สมองพี่พัฒนาหรือเปล่า และจะพัฒนาไปในด้านไหน ติดตามให้ดี แต่บอกเลยนะครับ มันไม่ราบรื่นอย่างที่คุณเห็นแน่ เพราะนี่คือเกม สยองขวัญครับ ถ้าพร้อมแล้วดูหน้าจอให้ดีแล้วไป test ไอ คิว กันดีกว่า ลุยครับ มันแค่เกมที่วัด ไอ คิว อะ เริ่มมาเป็น Google นะครับ แล้วมันก็ ขยับไปเองครับ Free ไอ คิว Test ทดสอบ ไอ คิว ฟรีๆอ่ะ นี่ไง มีเว็บไซต์ขึ้นมาแล้ว แล้วผมต้องเป็นคนกดแล้ว มันมีหลายเว็บมากเลย เอ้า อันนี้ไม่ได้อ่ะ เรา back กลับมานะครับ แล้วก็อันที่สอง intelligence dot at dot be อันนี้ก็ไม่ได้ครับ error อีกแล้วอันที่สามอ่ะ gift therapy center อะไรวะ something went wrong while displaying this web page มีบางอย่างผิดปกติตอนที่เล่นเว็บเพจนี้ คุณตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ให้ผมเข้านี้เหรอ อันที่สี่ L I Q test เป็นแอปพลิเคชัน totally free ฟรีจริงๆอ่ะของฟรีใครก็ชอบ เฮ้ยได้ว่ะ เขาบอกว่าลองทดสอบ ไอ คิว กันฟรีๆที่บ้านของคุณ ดรเกอร์ดอน เป็นนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เขาได้รางวัลโนเบลด้วยนะครับ และการ test ไอ คิว ครั้งนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความแม่นยำที่สุดเลยในโลกนี้ ล่ะ เรามาลอง <laughs> เรามาลองทำการทดสอบในเอกสารนี้กันดูดีกว่า เมื่อคุณกด apply เอกสารนี้จะส่งมาที่บ้านของคุณ โอ้เขาจะส่งเอกสารมาที่บ้านเลยนะครับ อ่ะ ลองดูหน่อย แล้วไง เฮ้ย กดปุ๊บส่งปั๊บเลยวะ ส่งเร็วจังอะ นั่นคือหุ่น Android โอ้โห โลกนี้มันล้ำขนาดนี้เหรอเนี่ย ของผมแล้วครับ โอเค เราหยิบมาแล้ว แล้วหุ่น Android ก็ เดินหายไปใน ไปในความว่างเปล่า เอ่อ ปิดประตูเถอะ ปิดประตูไม่ปิดไม่เป็นไรอะ งั้นเรามาเทส ไม่ปิดบ้านจริงเหรอ มันปิดไม่ได้ครับ งั้นเรามาลองทำดูเนาะ วางตรงนี้ นี่คือกระดาษทดสอบ ไอ คิว อะไรครับเนี่ย สี่คูณสอง อะไรอ่ะ มีเปิดไฟฉาย มีหลบใต้โต๊ะ ส่องไฟใส่มันเมื่อมันมาถึง เฮ้ย What the fuck มาทำไมอะครับ เฮ้ย เอ้าเชี่ย ไอ คิว ของคุณศูนย์ เอ้า อะไรอะ กูยังไม่ได้เทส ไอ คิว อะไรเลย สกอร์ศูนย์ หกสอง สิบสอง ร้อยเก้าสามลบแปดเจ็ด ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย หลบไม่ได้เหรอวะ No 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 ไปแล้วป่ะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คำตอบคือหนึ่งศูนย์หกไง หนึ่ง ศูนย์หก สิบเจ็ดคูณสามครับ อุ้ย ไอ้เหี้ย สิบเจ็ดคูณสามครับ อุ้ย ไอ้เหี้ย ไม่เอา สิบเจ็ดคูณสาม สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ห้าเอ็ด อะไรครับเนี่ย แม่งมาอีกแล้ว ซ่อนตัวแป๊บ เมื่อกี้โจทย์คืออะไรนะ สี่ร้อยกว่าใช่ไหม สี่สามหกกับ สี่ห้าศูนย์ เป็น แปดแปดหก สามสองคูณสาม สมองกูพังแล้ว เดี๋ยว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 สามสองคูณสามเป็นเท่าไหร่ สามสองหกสามสามเก้าเก้าหก ได้ห้าสิบแต้มแน่ Click to start นั่นอะไรอ่ะ นั่นคือ ไอ คิว ผมห้าสิบเองอะคุณ โอ้ยมันโลกไปหมดเลยครับ คือมันมันต้องคิดเลขด้วยแล้วมันต้องมานั่งระแวงไอ้พวกนี้ด้วยอะทำไงอะขอลองอีกสักรอบแล้วกันนะครับ ปัญหาคือผม มันต้องมีที่อื่นให้ซ่อนดิวะ เดี๋ยวดูปุ่มใหม่ก่อน ให้หลบใต้โต๊ะ ตอนที่ประตูล็อก ปิดไฟแล้วก็อย่าขยับเวลาได้ยินเสียงหายใจ ปิดไฟยืนนิ่งๆ เอาอีสัตว์ ไหนบอกให้ยืนนิ่งๆไง อย่าหาทำว่ะ แปดแปดหกสิบสี่ หกสิบสอง สี่สี่สิบหก ห้าสิบหก อุ้ยอย่าอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอคิดหน่อยได้ไหมอ่ะ แล้วหลบใต้โต๊ะนี่โต๊ะอยู่ไหนวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบห้า กูเก่งมาก เฮ้ย ไอตัวเหี้ย นี่แน่ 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 ตัวอะไรวะเนี่ย แล้วทำยังไงอะหลบไอ้ลูกตานี่ยังไงอะไหนกูดูดิคะแนนสูงสุดมันเท่าไหร่ <laughs> ไม่มีใครได้เกินห้าสิบเลยเหอะ กูอยู่ที่หนึ่งของโลก โลกใบนี้ กูมี ไอ คิว เยอะที่สุด ขอลองอีกที ใครอยากเล่นไปโหลดมาเล่น เกมนี้เล่นฟรีใน Steam จริงๆ ผมอยากรู้ว่าใครจะได้มากกว่าผมเปล่า ไม่มีทางอ่ะ เพราะผม ไอ คิว เยอะมาก เจ็ดห้าสามห้า สามห้าคูณเก้าสิบ หกเจ็ดสี่สิบสอง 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 ไอ้เชี่ยพอแล้วครับสำหรับการ test ไอ คิว ครั้งนี้ ก็นะครับ มันอาจจะไม่มากไม่มายนะครับ แต่ว่าอย่าหาทำ ผมว่าเราไปหา test ที่มันปกติมากกว่านี้ดีกว่า และนี่ก็คือเกมสยองขวัญสั้นๆ เกมแรกในวันนี้นะครับปวดตับมากเลยครับ พวกนี้จะมีเกมแบบเนี้ย เกมเล็กๆขำๆที่อยากจะลองของ ใครอยากลองของไปลองเล่นดูนะครับ มาถึงเกมที่สองบ้างนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Raving นะครับ ยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะครับ ก็เป็นอินดี้แต่ผมว่าพัฒนามาแบบ ดูดูดีอ่ะ ดูเหมือนเกมแบบคุณภาพดีในท้องตลาดได้เลย ตัวเกมจะเป็นอย่างไร เรื่องราวจะเป็นยังไง หลังจากที่เรา test IQ แล้วสมองเราปลอดโปร่งแล้วนะ เรารู้แล้วว่าเรามีสติสัมปชัญญะ <laughs> สติสัมปชัญญะดีแค่ไหน เราลองมาเล่นเกมที่มัน ไม่กดดันเรามากเกินไปนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง มาฮะ ทดสอบ IQ ไปแล้ว คราวนี้จะเจอสถานการณ์จริงนะครับ เมื่อกี้มันเป็นแค่สถานการณ์จำลอง กด E แล้วเปิดเมาส์เข้าไปครับ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมถึงมีหนูที่นี่ อ้าว ก็บ้านสกปรกอะ่ะ
Arguing about it now. She's in the shed. Nothing heard of you.
มีเสียงคนคุยเลยไม่รู้ครับ หยิบพระถังซัมจั๋ง พระสังกระจายขึ้นมา
Crazy, but for whatever reason, I think she's
เอกสารนี้มันอ่านได้ไหมครับ หนึ่งเก้าแปดหก วันที่ สิบเก้า นะครับ เอ่อ ความทรงจำของฉันค่อนข้างไม่ชัดเจนเลยอ่ะ และอาจจะมีความผิดพลาดปนอยู่ด้วย แต่ว่าฉันว่าฉันจำได้นะ ฉันเดินลงไปตามทางเดิน และฉันก็เห็นสกาเลต เธอดูงามสง่าเหมือนกับปกติเลย แต่งตัวเหมือนกับราชินี แล้วเราก็ย้ายมาในบ้านนี้ แต่เราไม่รู้นะว่าเฟอร์นิเจอร์มันมาอยู่ในบ้านนี้ได้ยังไง วิเศษไปเลยใช่ไหมล่ะ
It's not like it was on.
สกาเลตคือผู้หญิงอาจจะเป็นคนรัก เหมือนแบบจำได้ไม่ชัดเจนหรอกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่อยู่ดีก็เห็นแบบ เห็นเมีย สกาเลตน่าจะเป็นเมีย อยู่ดีทั้งคู่ก็ย้ายมาอยู่ในบ้านนี้แล้ว แล้วเฟอร์นิเจอร์ก็มาลงหมดแล้ว ไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไง wonderful มากๆ นี่คือบ้านที่มึงบอกว่า wonderful เหรอ ทดสอบ IQ มาแล้ว IQ IQ ห้าสิบ น่าจะเล่นเกมนี้ผ่านได้แหละนะ ประตูนี้ล็อกนะครับ Find the key ครับ หากุญแจให้เจอ โน้ตฉบับที่สอง ถัดมาวันที่ ยี่สิบหก ครับ สกาเลตกับฉัน วางแผนจะมีลูกกัน เฟอร์นิเจอร์ที่เราซื้อมานั้นสวยงามมาก แล้วเราก็ชอบมันมากๆเลย พวกเราไปโรงพยาบาลด้วยกัน แล้วก็ตรวจสอบสุขภาพ จิตแพทย์นะครับ พูดกับผมและเตือนผมว่า ผมมีโอกาสที่จะเห็นภาพหลอน เพราะว่ามีอาการจิตป่วยนิดหน่อย เป็นไปได้ยังไงอ่ะ แล้วฉันจะอธิบายให้สกาเลตฟังได้ยังไง จุดๆๆ เอานะ ฉันเอาอยู่ I can handle นะครับ จิตแพทย์บอกว่าเราจิตป่วย อาจจะเห็นภาพหลอนได้ แล้วฉันจะบอกเมียฉันยังไงดี สรุปสกาเลตคือเมียนะครับ สรุปสกาเลตคือเมียนะครับ ฉันจิตป่วยไปเอง ฉันจิตป่วย ฉันเห็นภาพหลอน ฉัน IQ ห้าสิบ ฉันไม่เชื่อว่าสิ่งที่ฉันเห็นนั่นคือความจริง ฉันต้องบอกสกาเลตให้รู้ ฉันเห็นภาพหลอน ฉันเห็นไฟแดง IQ ต่ำ ล็อกอีกแล้ว นี่มันทางวนปะเนี่ย เอ๊ะ ห้องนี้เหมือนจะเข้าได้ เสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าดังขึ้นมา ห้องครัวที่สลึมสลือสลัวสเล ตรงนี้ประตูห้องครัว แล้วที่ห้องครัวนี้ อยู่ดีๆฝนก็ตกลงมา หนังสือ book this is a book เราไม่สามารถกดแหวกดูได้หรอว่ามีกุญแจซ่อนอยู่ด้วย take กดหนึ่ง turn on or off อะ ไฟฉายแฮะ เกมนี้มีไฟฉายด้วยอ่ะพวกเรา เปิดประตูทิ้งไว้ก่อน มีซูมด้วย ฉันต้องการจะหากุญแจ โทรหาสกาเลตสกาเลตฮัลโหล นาฬิกา เป็นวิทยุที่ What the fuck โอ้ย โอ้ เปิดไว้เป็น background เพราะว่านี่คือเสียงที่เป็นภาพหลอน ฉันได้ยินไปเอง มันไม่ใช่เรื่องจริง เราได้ไฟฉายมาแล้ว เราก็พร้อมจะลุยแล้วว่ะ เรามาจากห้องไฟแดงนั่น หารหัสด้วย กูยังหากุญแจไม่เจอเลยกูหารหัส มันอยู่แล้ว เฮ้ย เอ้า ประตูปิดเองเฉยเลย อะไรของคุณเนี่ย อย่ามาสะเงอะสะงะว่ะ กระดาษที่พื้น หนังสือที่พื้น เอ๊ะเกะก็เปิดไม่ได้ ถ่านก็จะหมดนะ ถ้าเรายังเล่นช้าต่อไป ประตูนี้เหมือนจะพังเลยอะ พังเหมือนสมองกูเลย เข้าประตูแดงนี่ดีกว่า ล็อกอีก นั่นก็ทางตันแล้วป่ะ สุดทางเป็นประตูที่มีคีย์นะครับ เราจะถือไฟฉายกลับไปที่ทางเดินเดิม เผื่อว่า จะมีอะไรพัฒนาในชีวิตเรา ปิดไฟฉายไว้ก่อนเปลืองไฟ ว้าว ประตูล็อก เรากำลังกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเกม ซึ่งเป็นห้องตัน ไม่เห็นเจอกุญแจสักอันเลย หรือเราตาถั่ว ผมมองอะไรพลาดเหรอ ไม่มีนะ อันนี้แบบเช็คละเอียดแล้วนะ ค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับ ปัญหาคือผม ไอ คิว ต่ำเกินไปแหละ บนโต๊ะ อ่ะ ผมค่อนข้างเช็คละเอียดเลยแหละ ก็ต้องห้องแดงแล้วป่าวะ อันล็อก และแหวก โอ้ชิต ไฟฉายกูก็จะหมดพอดีในตอนที่กูเปิดได้ ผมค่อนข้างมั่นใจเลยแหละ รีบไปเลยเฮียไฟฉายจะหมดแล้ว ในนี้มีบางอย่าง มีกุญแจอีกดอกนึง อ้าวประตูปิด อืม เฉียบ อ่านเอกสารครับ หนึ่งเก้าแปดหก สอง จุลาย ฉันกลัวเหลือเกิน กลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าอะไรคือความจริงอะไรคือเรื่องที่ถูกแต่งขึ้น สกาเลตหายตัวไปแล้ว สกาเลตทิ้งฉันไป เธอทรยศฉัน เธอหักหลังฉัน และตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวในบ้านหลังใหญ่หลังนี้ หรือว่าไม่ได้อยู่คนเดียวกันแน่นะ ครับ กูอยู่คนเดียวหรือไม่อยู่คนเดียว ก็ไม่รู้ รู้เพียงแต่ว่าประตูนั้นมันติดอยู่ ตกใจนึกว่าเห็นคนนั่ง อีกบานหนึ่งคือต้องย้อนหลังกลับไปครับ reload ได้ไหม reload ถ่านเร็วถ่านจะหมดแล้ว คุณมีถ่านทั้งสองก้อนไม่ใช่หรอ ไม่มีปุ่ม reload เหรอเชี่ยไม่มีปุ่ม reload ครับ งานเข้าแล้ว เอ้ย นี่ไง combine เรียบร้อย เปลี่ยนถ่าน ขอบคุณครับ เอเมน เปิดประตูเข้าไป โอ้ ไฟฉายแรงมากเลย เยี่ยมเลย รีบทำในสิ่งที่ต้องทำซะ คุณนัท ดูโต๊ะดีๆด้วย อ่านเอกสารครับ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ผ่านมาปีนึงแล้วนะ นี่ฉันเคยเห็นเรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่า หรือมันเกิดขึ้นอีกแล้วอะรอยเท้า ใครเป็นคนกำลังมองหาฉัน เขามองมาที่ฉัน เสียงเท้าเดิน เสียงเท้าเดิน น่ากลัว พวกมันกรีดร้อง แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะอย่าหันไปมองนะ มึงจบประโยคได้แย่มาก อย่าหันไปมอง อ่ะ กูเดินข้างเลยครับ อืม ไม่หันไปมองแล้ว เนื่องจากบอกว่าอย่าหันไปมองข้างหลัง ก็เลยพยายามที่จะไม่หันไปมอง มีทางเดินไปต่อ ยังหารหัสไม่เจอเลยนะเนี่ย มันให้หา password ตัวเลขนะครับ โอ้โห ทางเดินอันยาวไกลนี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย จะให้กูไปไหนเนี่ย ทั้งไกลและลึก What the fuck is that ทั้งไกลและลึก What the fuck is that ไอ คิว กูแค่ห้าสิบเอง อย่าทำอย่างนี้เลย โอ้ประตูเยอะจังอะ ประตูติด ติดทุกบาน อะไร เจอกุญแจอีกดอก กูเดินวนมาไกลมาก เพื่อกุญแจเหรอเนี่ย วิ่งกลับกันเถอะคุณ บรรยากาศมันก็ถามว่าน่ากลัวไหมก็ก็สยองขวัญ แต่ว่า ไม่ชอบเลยครับ มันเงียบเกินไป ยังไม่เจออะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่เป็นตัวเป็นตน รู้แค่ว่าเห็นภาพหลอน แต่หลอกให้กูวิ่งมาไกลมาก เราวิ่งเช็คทางขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากสี่แยก เราจะลองไปดูทางซ้ายบ้างนะครับ กูวิ่งแบบไม่มีเหนื่อย เพราะกูไม่เคยคิดจะพัก ไปตามแสงไฟนั่นสิ ปิดไฟฉายก่อนน่ะ เปลือง มีห้องอีกห้องนึง บนโต๊ะมีนาฬิกา ส่องหาของกันก่อนเลยครับ หนังสือเต็มไปหมด โต๊ะที่รกเละเทะ วิ่งตรงไปในความมืด เจอห้องที่มีรหัสอีก ถามจริง กูไม่รู้รหัส กูยังไม่ได้ตัวเลขสักเลขเลย หนึ่งเก้าแปดเจ็ดป่ะวะ หรือหนึ่งเก้าแปดหกวะ ต้องกลับไปเช็คทางตรงก่อนแล้วครับ เพราะว่าเรามาทางซ้ายแล้วมันไม่ได้อะไรเลย ก็ต้องกลับไปทางตรงก่อน โอ้โห นี่ถ้ากูไม่เปิดไฟนี่โคตรมืด ไปข้างหน้าดิวะ วัยรุ่น โอ้โห ไฟกระพริบ กูเปิดก็ได้อะ โอ้โห เส้นทาง เส้นทางแห่ง Raving ไอ คิว ห้าสิบ เดโมมึงยาวมาก ยาวเพราะทางวิ่งนี่แหละ อะไรไม่รู้ครับมาโผล่ข้างหน้าเราเมื่อกี้ ฮะ นี่คือ บ้านใหม่ของเรา คุณมาเพื่อมาพบพวกเราเหรอ ไม่มีรหัส ไม่มีอะไรทั้งนั้น อะไรอะ สี่ห้าแปดเก้า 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 มีเลขตรงไหนเนี่ย ก็ได้ สี่ห้าแปดเก้า ก็ได้ โอเค สี่ห้าแปดเก้า โอเค รับทราบ คุณมาเพื่อมาเยี่ยมพวกเราเหรอ อืม จริงๆ รหัสน่าจะเป็น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ มากกว่า ไอ คิว ผมเอง วิ่งจนเหนื่อยเมื่อยขามาก ไฟฉายใกล้จะหมดอีกแล้ว ปิดทำเหี้ยอะไรล่ะครับ กูเพิ่งมา มาทีไรแม่งปิดใส่ทุกทีเลย เพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของคุณ คุณจะเปลี่ยนไฟฉายก่อนที่จะเข้าไปยังห้องถัดไปนะครับ รับทราบครับ เปลี่ยนแล้ว คือมึงควรจะส่อง ห้า แปด เก้า enter ผ่านได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณนะที่เล่น demo ตัวนี้ เดี๋ยวฉันจะพัฒนาเกมนี้ต่อไป หวังว่าคุณจะได้รับคำตอบ ที่คุณกำลังตามหาอยู่นะ อย่าลืมไป support ผมบน Twitter ด้วย เอ่อ ได้ครับ แล้ว แล้ว แล้วกูออกจากเกมนี้ยังไงครับเนี่ย โทษนะครับ กูออกจากเกมนี้ยังไงครับ ไม่คลี่คลายให้กูเลย ไขปริศนาผ่าประตู หารูโค้ด จบเรียบร้อยครับ เรฟวิ่งแบบออกเกมไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ เป็นเกมอินดี้สองเกมนะครับ หวังว่าจะตื่นเต้นไม่มากก็น้อย ใครที่รู้สึกว่าตัวเองฉลาดกว่าพี่นัทลองไปทดสอบ ไอ คิว ดูก่อน ถ้าคุณได้มากกว่าผมค่อยเอามาแปะในเพจให้ดูนะครับว่าว่าคุณได้มากกว่าผมแล้วคุณฉลาดกว่าผมจริงๆ ผมจะยอมรับว่าคุณฉลาดกว่าก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ เพราะคนฉลาด